ดีค่ะวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนึงนะคะสำหรับช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ วันนี้นะเราพบกันช่วงเย็นนะคะ วันหวยออกนะเลือกช่วงเย็นดีกว่านะคะเช้าๆพี่ๆอาจจะไม่มีเวลาซื้อพระนะอาจจะเก็งหวยกันอยู่นะคะ ก็วันนี้นะคะเป็น อี พี ที่ห้าสิบห้านะก็จะมีพระราคาเหมาๆเหมือนเดิมนะคะหนูจะใส่ตะกร้านะหนูคัดตะกร้ามาคัดมาจากตะกร้านะ วันนี้ค่อนข้างจะไปกันไวนิดนึงนะพระก็เหมือนเดิมนะคะช่วงเย็นหนูจะขายถูกหน่อยนะ วันนี้เป็น ช่วงเขาเรียกอะไรเอ่ย ช่วงหวยออกลดราคาหน่อยแล้วกันนะคะลดราคาหน่อยนะองค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะ พระสมเด็จเอ่อเกศชโยนะคะสมเด็จเกศชโยนะองค์นี้ขอสี่ร้อยห้าสิบนะคะด้านหลังเป็นเสด็จพ่อรอห้านะ เป็นเสด็จพ่อรอห้านะคะมีพี่ท่านหนึ่งเหมือนสั่งไว้แต่ว่าเดี๋ยว จำชื่อเขาไม่ได้นะคะ เผื่อพี่ท่านจะเห็นตรงนี้นะ เขาสั่งไว้ว่าเป็นตราพระมหากษัตริย์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะแต่ว่า ไม่แน่ใจก็เลย เผื่อพี่ฟังอยู่นะ ด้านหลังเป็นรัชกาลที่ห้าองค์นั้นเอาสี่ร้อยห้าสิบนะคะสัตว์ถัดมานะคะเป็นเอ่อ วัดดอนดอน วัดดอนตะลุงนะคะวัดดอนตะลุงนะพระไม่ทราบที่นะคะ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะหลวงพ่ออะไรสักอย่างหนึ่งนะ องค์นี้ขอแค่สองร้อยห้าสิบนะคะ ช่วงเย็นหนูจะขายราคาไม่แพงนะ อ่าอันนี้เป็นพระสมเด็จนะองค์นี้คัดนะคะบอกก่อนนะ ว่าองค์นี้คัดมานะคะขอแค่ เอ่อแปดร้อยเก้าสิบพอแล้วกันนะคะแปดร้อยเก้าสิบนะองค์นี้สวยนะบอกเลยว่าสวยมาก คิดราคาเหมาเหมาเบาๆนะคะแปดร้อยเก้าสิบนะถ้าชื่นชอบแคปรูปพร้อมแจ้งราคาน้องมาในไลน์นะคะถัดมานะเป็นพระสมเด็จนะว้าว องค์นี้ก็สวยนะคะองค์นี้สวยมากเลยนะ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนชื่นชอบนะคะหนูขอ สี่ร้อยห้าสิบแล้วกันนะคะขอสี่ร้อยห้าสิบนะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้น้องมาในไลน์นะคะสี่ร้อยห้าสิบนะ ถัดมานะคะเป็นเอ่อเมื่อกี้เป็นพระสมเด็จ อ่าช่วงแรกเป็นพระสมเด็จ องค์นี้ขอสี่ร้อยแล้วกันนะคะสมเด็จเกศชโยนะ ช่วงแรกไลฟ์พระสมเด็จ ต้นคลิปเลยแล้วกันเผื่อพี่ๆท่านไหนเขานับองค์นะ จะได้นับองค์ไว้นะคะองค์นี้เป็นองค์ที่สามแล้วกันนะคะอ่ะขอโทษค่ะองค์นี้เป็นองค์ที่สี่นะ องค์นี้เป็นองค์ที่สี่ของ อี พี นี้นะคะพระสมเด็จนะ องค์เมื่อกี้ขอสี่ร้อยอ่าอันนี้ก็ คิดราคาสี่ร้อยเช่นเดียวกันค่ะคิดราคาเหมาๆเบาๆกันไปเลยนะ พระสมเด็จเกศชโยนะคะ อันนี้เป็นองค์ที่ห้านะองค์ที่ห้านะคะ ขอแค่สี่ร้อยนะคะ อี พี นี้จะขายถูกนิดนึงนะ แต่จริงๆหนูก็ขายถูกทุกคลิปนะ เดี๋ยวนะดูก่อนว่ามีอีกไหม พระสมเด็จน่าจะหมดแล้วนะคะ อ่า มีอีกองค์นึง อ่า อันนี้เป็นองค์ที่หกนะคะ องค์ที่หกนะ สวยจังเลยอะ่ะ ขอสี่ร้อยห้าสิบละกันนะคะ องค์ที่หกนะ ขอสี่ร้อยห้าสิบนะคะ หากพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนชื่นชอบนะ กดรูปพร้อมแจ้งราคาน้องมาในไลน์นะคะ สี่ร้อยห้าสิบ นะ ช่วยบอกราคาให้ตรงด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหนูอย่างที่หนูบอกว่าเดี๋ยวหนูก็ต้องกลับไปดูอีกทีนึงอยู่ดีหลวงปู่อะไรเอ่ย เดี๋ยวสักครู่นะ หนูดูแป๊บนึง ไม่ใช่หลวงปู่นะ องค์นี้สวยนะ ไม่เคยไลฟ์นะ หลวงพ่อเพชรนะคะ หลวงพ่อเพชรนะ องค์นี้ขอห้าร้อยแล้วกันนะคะ ขอห้าร้อยนะ ด้านหลังนะคะ เป็นงานสมโภชนะ งานสมโภชนะคะ สัญญาบัตรพัดยศนะ เลื่อน เลื่อนสมณศักดิ์นะคะปีสามเจ็ดนะคะ ปีสามเจ็ดนะ ว้าว สวยจัง เป็นหลวงพ่อเพชรนะคะ องค์นี้ขอแค่ห้าร้อยนะ คิดราคาเหมาๆเบาๆกันไปเลยนะคะ เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ อย่างที่หนูแจ้งไปนะ ถัดมานะคะ เป็นพระไม่ทราบที่นะคะ พระไม่ทราบที่นะ องค์นี้ขอสามร้อยห้าสิบละกันนะคะ สามร้อยห้าสิบนะ เผื่อพี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะคะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้น้องมาในไลน์นะสามร้อยก็ได้ค่ะ สามร้อย องค์นี้ขอแค่สามร้อย ถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะ อืม สวยจัง หลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะ ขอ ขอห้าร้อยแล้วกันนะคะ ขอห้าร้อยนะ หลวงพ่อเงินองค์ที่หนึ่งนะคะ เพราะรู้สึก อี พี นี้จะมีหลวงพ่อเงินอยู่ ถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อเงินเช่นเดียวกันนะองค์นี้หนูขอแค่ห้าร้อยนะคะ ห้าร้อยนะ คิดราคาเหมาๆเบาๆนะ ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ สวยๆด้วย หลวงพ่อเงินองค์ที่สองนะคะ ถัดมานะ เป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะคะ องค์ที่สามนะ อันนี้น่าจะเป็นปืนแตกเสียนกลมนะคะ ถ้าหนูให้ข้อมูลผิดต้องขออภัยนะ ขอแค่ห้าร้อยเหมือนกันนะคะ หลวงพ่อเงินองค์ที่สามนะ คิดราคาเหมาๆเบาๆกันไปเลยนะ พี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะคะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้น้องมาในไลน์นะคะ องค์นี้ขอแค่ห้าร้อยนะ หลวงพ่อเงินองค์ที่สามนะ อ่า มีอีกองค์หนึ่ง อยู่แถวที่หนึ่งแล้วกัน หลวงพ่อเงินองค์นี้ขอแค่ห้าร้อยเหมือนกันนะคะ คิดราคาเหมาๆเบาๆกันไปเลยนะ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ ถูกใจนะ ถ่ายรูปแล้วแจ้งราคามานะคะ หรือไม่ก็แจ้งมานะคะ อยู่เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ องค์ที่สี่ของแถวที่หนึ่งนะ องค์ที่สี่ของแถวที่หนึ่งนะคะ ลูกค้าจะได้ทราบนะ ห้าร้อยเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวหนูจะเรียงไว้แบบนี้ เพื่อง่ายต่อการค้นหานะ ถัดมานะคะเป็นเอ่อพระ พระไม่ทราบที่นะคะ เหมือนพระครูทองนะ พระครูทองนะคะ องค์นี้ขอสี่ร้อยแล้วกันนะคะ ขอสี่ร้อยนะ หนูก็ดูนะคะปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดนะคะ ออกวัดอะไรเดี๋ยวหนูดูให้นะ วัดตโนดหลวงนะคะ วัดตโนดหลวงนะ ที่ในลึกในงานฉลองกุฏินะคะ หูดูเก่าเชียว ขอแค่สี่ร้อยนะคะ สี่ร้อยนะ พระ อี พี นี้ค่อนข้างถูกนะสัมมนาคุณให้ลูกค้าเนื่องในวันหวยออกนะคะ ถัดมานะเป็นพระไม่ทราบที่นะคะ หลวงพ่อเอียดนะคะ หลวงพ่อเอียดนะ หลวงพ่อเอียดองค์นี้สวยนะ ขอห้าร้อยห้าสิบละกันนะคะ เอาราคาเหมาๆเบาๆกันนะ หลวงพ่อเอียดนะคะ ขอแค่ห้าร้อยห้าสิบนะ หากพี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะคะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้น้องมาในไลน์นะ อืมน่าจะเป็น สองพันสี่ร้อย นะคะ สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะ ขอห้าร้อยห้าสิบนะคะ หลวงพ่อเอียดนะ ถัดมานะคะ เป็นเอ่อ พระไม่ทราบที่นะ องค์นี้หนูขอสี่ร้อยแล้วกันนะคะ สี่ร้อยนะหากพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนชื่นชอบ แคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้น้องมาในไลน์นะคะ ขอแค่สี่ร้อยนะ ราคาเหมาๆเบาๆนะ อยู่ในแถวที่สองนะคะ อยู่ในแถวที่สองนะ ถัดมาเป็นพระไม่ทราบที่เช่นเดียวกันนะคะ องค์นี้นะ หนูไม่เคยไลฟ์นะ พระใน อี พี นี้นะ นายบอกเลยว่าไม่เคยไลฟ์นะ ขายถูกด้วย องค์นี้ขอ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ หากพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนชื่นชอบนะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้น้องมาในไลน์นะคะ ใครที่จะจองพระนะคะ จองได้นะ แต่ขอยอด หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะคะ ถ้า หนึ่งพัน บาทขึ้นไป สามารถโอนมัดจำมาก่อนนะคะ องค์นี้เป็นพระคงลำพูนนะ องค์นี้ขอ สามร้อย นะคะ พระคงนะ เอฟ ซี ท่านไหนชื่นชอบนะคะ องค์นี้สวยนะ ขอ สามร้อย นะคะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้น้องมาในไลน์นะ อ่า นี่เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินนะ องค์นี้ขอ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ขอ สี่ร้อยห้าสิบ นะ พี่พี่ เอฟ ซี หนูท่านไหนชื่นชอบนะคะ ด้านหลังนะ เดี๋ยวนะคะ ดูด้านหลัง เอ๊ะ วันนี้เหมือนสายตาหนูเบลอๆนะ หนูมองไม่ค่อยเห็นบอกจริงๆเถอะ หลวงพ่อพิษจังหวัดพิจิตรนะคะ องค์นี้ขอห้าร้อยแล้วกันนะคะ ขอห้าร้อยนะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ มีพัดยศอยู่นะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อพิษนะคะ องค์นี้ขอห้าร้อยนะคะ คิดราคาเหมาๆเบาๆนะ พี่ๆท่านไหนชื่นชอบรีบแคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้หนูมาในไลน์นะ ถัดมานะคะ น่าจะเป็นพระ เอ่อ พระอะไรหนูไม่แน่ใจนะ ใส่พระไม่ทราบที่แล้วกันนะคะ ขอราคาแค่ สี่ร้อย นะ หากพี่ๆ เอฟ ซี ของหนูท่านไหนชื่นชอบนะคะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้น้องมาในไลน์นะ พร้อมโอนนะคะ พร้อมโอนนะ หรือว่าจะเป็นปลายทางบวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยนะคะ อันนี้เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะ เหรียญพระพุทธชินราชนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ เหรียญนี้ขอแค่สามร้อยแล้วกันนะคะ สามร้อยนะ พี่ๆท่านไหนชื่นชอบรีบแคปรูปส่งมาให้หนูเลยนะคะ เมื่อเห็นคลิปแล้วนะ นี่พระไม่ทราบที่แล้วกันนะคะ ขอสามร้อยนะคะ คิดราคาเหมาๆเบาๆกันไปเลยนะ นี่เป็นหลวงพ่อปานนะคะ หลวงพ่อปานนะ ขี่ครุฑนะคะ องค์นี้ขอห้าร้อยนะ ขอห้าร้อยนะจ๊ะ พี่ๆท่านไหนชื่นชอบแคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้น้องมาในไลน์นะคะ อี พี นี้ไม่มีนะ มีหลวงพ่อปานมี น่าจะมีแค่องค์เดียว ขอแค่ห้าร้อยนะคะ ราคาเหมาๆเบาๆนะ ขี่ครุฑไม่ค่อยเจอนะ ถัดจากหลวงพ่อปานนะคะ เป็นพระไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้หนูขอสี่ร้อยแล้วกันนะ หากพี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะคะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้น้องมาในไลน์นะ สี่ร้อยนะคะ คิดราคาเหมาๆเบาๆนะ ถัดมานะคะเป็นพระไม่ทราบที่นะ ขอสี่ร้อยเช่นเดียวกันนะคะขอสี่ร้อยนะ หากพี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนชื่นชอบนะคะแคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้น้องมาในไลน์นะ อ่าอันนี้พระไม่ทราบที่นะคะหนูใส่พระไม่ทราบที่ก่อนละกันนะ พระไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้ขอสี่ร้อยแล้วกันนะคะขอสี่ร้อยนะ ถัดมานะคะเป็นเอ่อ มีสองด้านนะหนูไม่แน่ใจว่าเป็นพระอะไรนะคะ องค์นี้ขอสี่ร้อยเก้าสิบนะคะสี่ร้อยเก้าสิบนะมีสองด้านนะคะสวยนะองค์นี้ ไม่ค่อยเห็นนะพระสองด้านอย่างนี้นะคะ คิดราคาเบาๆเหมาๆนะสี่ร้อยเก้าสิบนะคะ อ่าอันนี้เป็นพระไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะหนูขอแค่สี่ร้อยนะคิดราคาเหมาๆเบาๆกันไปเลยนะคะ หากพี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนชื่นชอบนะแคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้น้องมาในไลน์นะคะ ขอแค่ราคาสี่ร้อยนะ อยู่แถวที่สามนะ แจ้งมาก็ได้นะคะหนูวางไว้เป็นแถวแล้วละกันนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวจะให้ดู อีกครั้งนึงนะคะว่าพระอะไรอยู่ตำแหน่งไหนนะ เดี๋ยวนะอันนี้เป็น เจ้าคุณภูนนะคะเจ้าคุณภูนนะ เจ้าคุณภูนนะคะนี่ เดี๋ยวหนูจะให้ดูนะมีโค้ดอยู่นะคะ นี่มีโค้ดอยู่ตรงนี้นะเจ้าคุณภูนนะคะมีโค้ดตรงอกนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หนูเนี่ยยังไม่เก่งตรงนี้จริงๆอ่ะไม่เป็นไรค่ะ ให้ดูชัดๆแล้วกันนะคะมีโค้ดอยู่ตรงนี้นะ ขอแค่สามร้อยนะคะพระเจ้าคุณภูนนะ หน้าเหรียญนี้นะคะเป็นหลวงพ่อเพชรนะขอสี่ร้อยห้าสิบนะคะ ด้านหลังเป็นเอ่อเสด็จพ่อรอห้านะคะหากพี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะคะแคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้น้องมาในไลน์นะขอแค่สี่ร้อยห้าสิบนะคะคิดราคาเหมาๆเบาๆกันไปเลยนะคะ ถัดมานะเป็นเอ่อพระ หลวงพ่อเหลือนะ หลวงพ่อเหลือองค์นี้ขอสี่ร้อยแล้วกันนะคะที่ระลึกในงานฝังลูกนิมิตนะ เหลือกินเหลือใช้นะคะหลวงพ่อเหลือนะอันนี้ซูมให้ดูใกล้ๆกันเลยนะคะซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะ อ่าพระไม่ทราบที่นะคะ พระไม่ทราบที่นะ ขอสี่ร้อยแล้วกันนะคะ สี่ร้อยนะ องค์นี้นะคะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้น้องมาในไลน์นะ อ่า นี่ก็พระไม่ทราบที่นะคะ พระไม่ทราบที่นะ ขอสี่ร้อยเช่นเดียวกันนะคะ ขอสี่ร้อยนะ อยู่ในแถวที่สามนะ หากพี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะคะ องค์นี้ขอสี่ร้อยห้าสิบนะ หากชื่นชอบนะคะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้น้องมาในไลน์นะคะ ขอสี่ร้อยห้าสิบนะ องค์นี้นะคะ อยู่แถวที่สามนะ องค์นี้นะคะ อยู่ในหลวงพ่อเงินนะ อยู่ในแถวที่สามนะคะ แจ้งมานะ อยู่ในแถวที่สามนะคะ เวลาถ้าชอบองค์นี้นะ จะได้ หนูจะได้รู้นะคะ อ่า ด้านหลังมีตอกแบบนี้นะ องค์นี้ขอหกร้อยแล้วกันนะคะ ขอหกร้อยนะ แถวที่สามนะคะ หากพี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคามาในไลน์นะคะ ถัดมานะเป็นเอ่อพระไม่ทราบที่นะคะ แต่รู้ว่าดูดูว่าสวยดีนะ องค์นี้ขอสี่ร้อยเก้าสิบละกันนะคะ ขอสี่ร้อยเก้าสิบนะ ด้านล่างเป็นแบบนี้ ด้านข้างแบบนี้นะคะ หากพี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะคะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้หนูมาในไลน์นะ ขอสี่ร้อยเก้าสิบนะคะ แคปนะ แคปนะคะ อยู่ในแถวที่สามนะ หนูจะพยายามพูดแถวแล้วกันนะคะ จะได้ทราบกันนะ องค์นี้นะ เป็นพระไม่ทราบที่เช่นเดียวกันนะคะ ขอสี่ร้อยเก้าสิบนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบนะ นี่ด้านหลังมีตานะคะ ลายนิ้วมือหลวงพ่อประทับนะ สี่ร้อยเก้าสิบนะคะ ด้านล่างเป็นแบบนี้นะ อยู่ในแถวที่สามนะคะ องค์นี้นะ ขอสามร้อยเก้าสิบนะกันนะคะ ขอสามร้อยเก้าสิบนะ อยู่ในแถวที่สามนะคะ แถวที่สามนะ ว้าว องค์นี้สวยจัง พระอะไรหนูไม่ทราบนะ ขอหกร้อยนะคะ ขอหกร้อยนะ อยู่ในแถวที่สามนะคะ ถ้าพี่ๆชื่นชอบนะคะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคาน้องมาในไลน์นะ องค์นี้ขอหกร้อยนะคะ แถวที่สามนะ ถัดไปจะเริ่มแถวที่สี่กันแล้วนะคะ อันนี้อยู่ในแถวที่สี่นะ เป็นพระไม่ทราบที่นะคะ ขอสี่ร้อยแล้วกันนะคะ ดูเจ้าของเก่าเขาเก็บนะ เห็นไหม เขากัดน่าจะกัดไว้กัดใช้กัดเสื้อนะ ขอสี่ร้อยนะคะ สี่ร้อยนะ พี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะคะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้หนูมาในไลน์นะ ถัดมานะคะ องค์เมื่อกี้อยู่แถวที่สี่นะ ถัดมานะ เป็น เอ่อ เดี๋ยวสักครู่นะ เป็นอยู่ในหยดรูปหยดน้ำนะ สมเด็จพระสังฆราชนะคะ สมเด็จพระสังฆราช องค์นี้ขอสี่ร้อยแล้วกันนะคะ สี่ร้อยนะ เป็นรูปหยดน้ำนะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ อยู่ในแถวที่สี่นะคะ อ่า อันนี้พระแถวที่สี่เช่นเดียวกันนะ ขอ ขอสี่ร้อยแล้วกันนะคะ องค์นี้นะ หากพี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะ หนูเอาแค่สี่ร้อยนะคะ คิดราคาเหมาๆเบาๆนะ สี่ร้อยนะคะ สี่ร้อยนะ นี่นะคะ พระอะไรเอ่ย น่าจะเป็นพระพุทธชินราชนะคะ โอ้ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ สวยจังเลย องค์นี้ขอสี่ร้อยเช่นเดียวกันนะคะ สี่ร้อยนะ ถัดมานะ อันนี้เป็นหลวงปู่ สักครู่นะคะ หลวงปู่กันนะคะ หลวงปู่กันนะ องค์นี้ขอสามร้อยแล้วกันนะคะ สามร้อยนะ ด้านหลัง เป็นรูปแบบนี้นะคะ รูปแบบนี้นะ วัดบ้าน อะไรวะหงสักอย่างนะ ขอแค่สามร้อยนะคะ ช่วงนี้ตาหนูเบลอมากเลยนะเนี่ย อืม อันนี้ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะ ด้านหลังเป็นหนุมานนะคะ สวยมากเลยนะ วันนี้ขอเจ็ดร้อยนะคะ เจ็ดร้อยนะ หากพี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะคะ แคปรูป พร้อมแจ้งราคาให้น้องมาในไลน์นะ สวยนะ องค์เนี้ย เดี๋ยวให้ชมนะคะ ให้ชมใกล้ๆนะ พระไม่ทราบที่นะคะ น่าจะเป็นหลวงพ่อ หลวงพ่อนิดเหรอ หลวงพ่อน้อยค่ะ หลวงพ่อน้อย วันนี้ขอสามร้อยแล้วกันนะคะ หลวงพ่อน้อยนะ แถว แถวเมื่อสักครู่นี้เป็นแถวที่สี่นะคะ ถัดมานะเป็นพระไม่ทราบที่นะ ขอสี่ร้อยห้าสิบนะคะ ยังอยู่ในแถวที่สี่กันนะคะ แถวที่สี่นะ แถวที่สี่นี้เริ่มต้นจากพระที่มีเอ่อเข็มกัดนะคะ พระที่มีเข็มกัดนะ พี่ๆจะได้จำได้ว่าเผื่อบางท่านไม่ได้เล่นไลน์นะคะ ก็โทรมาแจ้งนะคะ ว่าพระอยู่ในแถวที่สี่นะ อ่า ถัดมานะคะ เป็นพระไม่ทราบที่นะ องค์นี้ขอห้าร้อยแล้วกันนะคะ ขอห้าร้อยนะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้หนูมาในไลน์นะ ลูกค้าท่านท่านไหนผิดพระไปนะคะ วันนี้ส่งรายการไปให้แล้วนะคะ ต้องขอบคุณด้วยนะ องค์นี้ขอห้าร้อยคิดราคาเหมาๆเบาๆนะ อันนี้เป็นพระ น่าจะเป็นพระพระพุทธชินราชนะ ด้านหลังเป็นวันเสาร์ องค์นี้ขอสองร้อยแล้วกันนะคะ ขอสองร้อยนะ อยู่ในแถวที่สี่อยู่นะคะ ลูกค้าจะได้ทราบนะ พระไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้นะ ขอสี่ร้อยห้าสิบแล้วกันนะคะ อยู่ในแถวที่สี่นะคะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้หนูมาในไลน์นะ หรือบอกว่าอยู่ใกล้ๆพระพุทธชินราชก็ได้นะคะ เมื่อกี้นะเป็นพระพุทธชินราชแถวที่สี่นะ อ่า ถัดมาหลวงพ่อเดิมนะคะ หลวงพ่อเดิมนะ องค์นี้ขอห้าร้อยเช่นเดียวกันนะคะ ขอห้าร้อยนะ อยู่ในแถวที่สี่อยู่นะคะ อยู่ในแถวที่สี่นะ หากชื่นชอบนะคะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้น้องมาในไลน์นะ อ่า ต่อไปเราจะไปกันแถวที่ห้าแล้วนะคะ เพราะว่าพระใกล้จะหมดแล้วนะ อยู่ใน อี พี อี พี นี้นะคะ พระใกล้จะหมดแล้ว ขึ้นแถวที่ห้าแล้วนะคะ ถัดมานะ เป็นเอ่อพระปิดตานะคะ พระปิดตาออกวัดไหนหนูไม่แน่ใจนะ องค์นี้ขอแค่สี่ร้อยแล้วกันนะคะ คิดราคาเหมาๆเบาๆนะ นี่อยู่แถวที่ห้านะคะ นี่น่าจะเป็นหลวงพ่อเงินนะ เป็นพระเป็นสามกษัตริย์นะคะ เป็นสามกษัตริย์นะ ขอสี่ร้อยนะคะ สวยนะ องค์นี้สวยนะคะ เนี่ยบอกเลยว่าสวยนะ <coughs> หากพี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะคะ แคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้หนูมาในไลน์นะ ขอแค่ราคาเหมาๆเบาๆนะคะ สี่ร้อย ถัดมานะ นี่น่าจะเป็นหลวงปู่ศุขนะคะ วัดคลองมะขามเฒ่านะ องค์นี้ขอ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ขอ สี่ร้อยห้าสิบ นะ หากพี่ๆท่านไหนชื่นชอบ แคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้หนูมาพร้อมแถวนะคะ หลวงปู่ศุขนะคะ องค์ที่สามของแถวที่ห้านะคะ ขอ สี่ร้อยห้าสิบ นะ ตรงนี้หนูไม่ทราบนะว่าเป็นพระอะไรนะ ดูเก่าจังเลยนะคะ ดูเก่าจังนะ เดี๋ยวขอดูปีแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า ไม่ทราบปีเลยนะคะ ไม่ทราบที่ด้วยนะ อ่า องค์นี้ขอ สี่ร้อย แล้วกันนะคะ ไม่ทราบที่นะ พระไม่ทราบที่นะคะ อยู่แถวที่ห้านะ สี่ร้อย นะคะ ติดหลวงปู่ศุขนะ อันนี้เป็นพระพุทธชินราชนะคะ สมเด็จพระนเรศวร น่าจะเป็นงานที่ระลึกนะคะพระพุทธชินราชนะคะ ด้านหลังเป็น เอ่อ สมเด็จพระนเรศวรนะ องค์นี้ขอสามร้อยแล้วกันนะคะ สามร้อยนะ คิดราคาเหมาเหมาเบาๆกันไปเลยนะคะ สามร้อยนะ ถัดมานะคะ เป็น เอ่อ อันนี้ก็น่าจะเป็นพระพุทธชินราชนะ ดูเก่าจังเลย สวยนะ องค์นี้นะ ขอสี่ร้อยแล้วกันนะคะ ขอแค่สี่ร้อยนะ คิดราคาเหมาเหมาเบาๆกันไปเลยนะคะ ขอสี่ร้อยนะ หากพี่ๆท่านไหนชื่นชอบ แคปรูปพร้อมแจ้งราคาให้หนูมาในไลน์นะ ถัดมานะ เป็นองค์สุดท้ายแล้วนะคะ องค์สุดท้ายนะ เป็นหลวงพ่อเฟื่องนะ ดูเจ้าของยังเก็บไว้อยู่ ไว้ซีลอย่างดีนะคะ หลวงพ่อเฟื่ององค์นี้นะคะ ขอ นี่พระองค์นี้ยังไม่ได้ไลฟ์นะคะ หนูยังไม่เคยแกะนะ เก็บไว้ในซีลก่อนแล้วกันนะคะ สวยนะ ขอ สองร้อยแปดสิบ แล้วกันนะคะ สองร้อยแปดสิบ นะ องค์สุดท้ายของ อี พี ที่ห้าสิบห้า แล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ท้ายคลิปนะ เดี๋ยวหนูจะแจ้งเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะ เพื่อเพิ่มช่องทางการติดต่อกันนะคะ ถ้าพระวันนี้มีทั้งหมด ห้า แถวนะคะ ให้ดูก่อนนะ เผื่อพี่ๆแบบเล็งองค์ไหนไว้จะได้ทราบนะคะ ว่าอยู่แถวไหนนะ นี่มีทั้งหมดห้าแถวนะคะ ดูนะ โอเค ให้ดูกันไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เวลาแจ้งนะคะ จะได้แจ้งง่ายๆนะ ว่าอยู่แถวที่เท่าไหร่ องค์ที่เท่าไหร่นะคะ ให้พี่ๆชมกันไว้นะ เดี๋ยวหนูให้ชมสักแป๊บหนึ่งนะคะ สักครู่หนึ่งนะ เผื่อบางท่านอาจจะถูกใจหลายองค์จะได้ดูนะคะ ว่าเป็นอยู่แถวไหนนะ แคปรูปไว้ก็ได้นะคะ แคปรูปไว้นะ <coughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะ เรามาดูช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะคะ ไอ ดี ไลน์ ก็เช่นเดียวกันนะ เบอร์เดียวกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกัน แล้วที่สำคัญนะ แวะทักทายแล้วเข้ามาอุดหนุนกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ